คลิปนี้ก็เป็นมีดสไลด์แตงกวานะคะ วันนี้เราใช้มีดแบบแผ่นหยักใบมีดกว้าง 5 เซน1 คมนะคะ แผ่นหยักสวยมากสไลด์ได้นะคะ แตงกวาเนาะ อันนี้เราสไลด์เป็นแผ่นกลมๆนะคะ มีดปรับหนาบางได้นะคะ ตัวนี้ เป็นมีดแบบแผ่นหยักใบมีดกว้าง 5 เซน1 คม ไซส์นี้ก็สามารถสั่งทำได้ตั้งแต่ 1-10 คมนะคะ เดี๋ยวจะลองสไลด์แบบแผ่นยาวให้ดูนะคะ จับลูกแตงแนวนอน ก่อนสไลด์นะคะ แนะนำให้สวมถุงมือก่อนนะคะ เพราะว่ามีดมันคมมากเนาะ นี่เลย ได้แผ่นหยักยาวสวยมากเลยค่ะ มีดสไลด์แตงกวานะคะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าของเพจมีดสไลด์เราด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเพจของเพจมีดสไลด์กล้วยทัศวรรณกับเพจของมีดสไลด์กล้วยธนากรนะคะ